สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปันอร่อยนะคะ กับเมนู หมูจัดจ้าน จะเป็นยังไงนั้นก็ต้องตามไปดูกันนะคะ ส่วนวันนี้ค่ะ เป็นตอนพิเศษอีกแล้ว ปันได้ไปบุกครัวบ้านเพื่อนมาค่ะ ครัวจะเป็นยังไงนั้นตามไปดูกันเลย แสงแดดอ่อนๆที่ส่องเข้ามาในครัวยามบ่ายสามนั้น บอกได้เลยค่ะว่า ร้อนโคตร ส่วนผสมก็มีดังต่อไปนี้เลยค่ะ และวันนี้ค่ะปันก็ได้รับการอุปการะครัวจากคุณ Kwankhao ค่ะ Makeup Artist นะคะ สามารถไปติดตามผลงานของเธอได้ในลิงก์ด้านล่างค่ะ นอกจากนั้นนะคะ นางยังให้เกียรติมาเป็นตากล้องให้ด้วย ขอบพระคุณมากเลยนะคะ และนี่ก็เป็นการสาธิตการหั่นมะเขือเปราะค่ะ เมื่อหั่นแล้วควรนำไปแช่น้ำนะคะ หรือว่าน้ำเกลือก็ได้เพื่อกันมะเขือดำนะจ๊ะ มาดูการเตรียมเครื่องปรุงนะคะ พริกขี้หนูใช้ทุบค่ะ ใส่มากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ว่าคุณจะทนความฮอตได้แค่ไหนนะคะ แครอทหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ค่ะ ก็หั่นเป็นแว่นๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีมะเขือเปราะค่ะ ซึ่งได้หั่นโชว์ไปเมื่อสักครู่นี้แล้ว เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว เราก็ไปต่อกันที่กระทะได้เลยค่ะ
ขึ้นยังวะ ไม่ได้ขนาดนั้นก็ได้แก
เปิดไฟแล้วค่ะ
เฮ้ย บายเห็นหน้าด้วย
ซูมมากอยู่นะตอนนี้
อย่าเราจะเริ่มจากการใส่สิ่งนี้ลงไปนะฮะ อู้อู้อู้ looks nice แล้วก็ใส่สิ่งนี้เลยจ้า
พริก
แล้วก็เตรียมสำลักควันกันได้เลยค่ะ ไม่ไฟไม่แรงอ๋อฉันยังไม่ตั้งให้แรง Oh, did I turn it off?
เครื่องปรุงทุกอย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะ ไม่ได้เป็นการจัดฉากใดๆทั้งสิ้นค่ะ เป็นของที่คุยเจอในตู้เย็นบ้านเพื่อนจริงๆค่ะ
อื้อหือ
นี่นะคะ carrot carrot C A R O ไม่ใช่ละ
โถโง่แล้วไงตรูแครอทนะคะ ต้องมี R สองตัวนะคะนักเรียน C A R R O T จ้า
ค่ะ ชิคกี้นิดชิคกี้นิด
มันจะกลิ่นต้มยำ
ใช่แล้วมันเป็นกลิ่นค่ะประมาณนะจ๊ะ
เฮ้ย
หมู
ฮัลโหล เนื้อต้มแบบนั้น
จะให้ตัดเสียงออกไหมเนี่ยนะจุดนี้ สวัสดีค่ะตำรวจ
โอเคเข้าใจแล้ว
ตอนนี้ยังไม่มีชื่อเมนูนะคะ คาดว่ามันคงจะเป็นหมูผัดกะปิ
ที่จัดจ้าน นับว่าหมูจัดจ้านเนี่ยเหรอ
นี่คือสิ่งที่หาได้ในตู้เย็นเพื่อน ไม่ต้องสุกมากก็ใส่
มันเชื่อ
มะเขือ เปาะ
ทำไมอีไว้เป็นอะไร โอเค
โอเคป่ะ
เท่าเทียมแหละ
<laughs>
เหมือนซาวน่าแหละ
ไม่สบาย
น่าจะมีสตอเธอได้ผัดกะปิให้เรา
เออว่ะ อยากกินสตอขึ้นมาทันที
เออ ช่วงนี้ไม่มีงานเรากินได้
เมื่อผักสุกแล้ว ก็เปิดน้ำตาลไม่ออก
ได้ไหม
ได้แล้วค่ะ
เสียงการ์ตูนญี่ปุ่นเหรอ
ให้
ได้แล้วค่ะ คุณนาย นี่เขามีวิธีการตวงแบบ
แบบ professional
professional
จริง ก็ปิดให้สนิทเดี๋ยวหมดขึ้น เขาจะหาว่าหนูมาทำอะไรครัวเขา
ผัดผัก
ผัดต่อนะจ๊ะ ใส่ ที่จริงควรจะละลายน้ำก่อนว่ะ
อ๋อ
ให้มันแบบ
อ้าวไม่ทันละ ให้มันคั่วคลุกเคล้าทั่วๆกันใช่ไหม
เออ ให้มันแบบเออใช่ อุ้ยขอโทษค่ะ
อุ๊ Attack Cameraman Camera Woman
ฉากที่ถูกตัดออกไปนะคะ เป็นการเติมน้ำปลาและน้ำเปล่าค่ะ เพื่อเป็นการปรุงรสแล้วก็ละลายกะปิให้ทุกอย่างคลุกเคล้าเข้าเนื้อได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ
คนคนเข้ากันนะ
ยังไงก็อย่าลืมทำตามกันด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ ดูดี ชิมิชิมิ ว้าว และเสียงกริ่งไมโครเวฟก็บอกว่าข้าวเราอุ่นพร้อมแล้วค่ะ ข้างนอกก็ ร้อนมาก และมีใบกระเพราให้เราใช้จัดจานได้ด้วยเลิศอ่ะ เลยได้ผลงานออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ หมูผัดกะปิที่จัดจ้านเสิร์ฟพร้อมกับข้าวกล้องหอมๆร้อนๆและไข่ดาว ไปดูคลิปไข่ดาวที่ถูกตัดทิ้งได้ในคลิปก่อนหน้านี้นะจ๊ะ Subscribe ใน YouTube และไป follow พูดคุยกันได้ใน Facebook ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ